สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทั้ง YouTube และ Facebook นะครับผมมื้อนี้ผมเซลแอนแนนหรือเซลมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มื้อนี้เฮามาอยู่ที่สาขาวังบัวนะครับผมอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร เบอร์โทรกับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า ห้า สอง สาม เจ็ด นะครับผม แล้วอีกเบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง สาม สอง สาม สี่ สอง นะครับ อันนี้เบอร์โทรผมนะครับ มื้อนี้เฮาสิพาพี่ป้านาอา ซุมพี่ซุมน้องมาเบิ่งรถไถอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นKubotaL ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับใบมีดดันดินหนาแล้วก็ ยางสภาพจิบๆนะครับผม ดอกงามๆครับคันนี้ เฮามาเบิ่งตัวรถรอบๆคันกันนะครับ สภาพพร้อมใช้งานครับผมคันนี้ เครื่องดีเกียร์ดีโฟดีไฮดรอลิกดีนะครับ นี่ครับผม รถคันนี้จดทะเบียนปีหกสิบนะครับ มีตัวกันส้นหนาให้น้ำครับผม อันพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจนะครับรถคันนี้มาในราคาเพียงแค่ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันบาทครับผมส่งฟรีสามร้อยกิโลแรกแหละมีค่าแนะนำให้ทางร้านอีกห้าพันบาทครับ อันซุ้มพี่ซุ้มน้องข้างใดสนใจติดต่อได้ที่ เบอร์โทรที่ให้ไว้ข้างต้นนะครับผมแล้วก็เพจบัวสอนอำพรแทรกเตอร์แล้วก็ช่อง YouTube บัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับ Channel อันใช่สร้างเขาไปเบิ้งนะครับเอาสร้าง ครับเลยครับ อัน รถอ๋อ กำลังเหลือๆครับคันนี้งานไรงานหน้า งานสวนอันรถเฮาพร้อมยินดีรับใช้ครับและร้านเฮายินดีรับใช้ ซุ่มพี่ซุ่มน้องทุกคนนะครับผม อันจังไดก็ฝากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ไว้นำนะครับ อัน สนใจรถแทรกเตอร์รุ่นใดก็เข้ามาเบิ่งได้ครับผมหรือโทรมาก็ได้ครับ อันขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ